ใส่แค่นี้นะคะ เพราะว่าผักมันหวานอยู่แล้ว เสียดายมากค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อลูกเที่ยวกินตามสบายนะคะ วันนี้ครูตั๊กมีเมนูอีกเมนูหนึ่งเพิ่มเติมนะคะ ก็คือเมนูผัดผักกาดแก้ว ผัดกระเทียม เพื่อนๆคะ มาดูผัด ผักกาดแก้วนะคะเนี่ยมันกรอบนะคะเพราะครูตั๊กก่อนที่จะมาผัดครูตั๊กแช่น้ำเกลือไว้เป็นครึ่งชั่วโมงมันจะกรอบเวลาผัดนะคะ มันจะกรอบมากเลยค่ะมาดูนะคะ เทคนิคครูตั๊กอาจจะไม่เหมือนบ้านคนอื่นนะคะ บ้านครูตั๊กก็แบบสไตล์ครูตั๊กนะคะ ง่ายๆนะคะ มันจะกรอบมากนะคะมาดูกันนะคะ นี่กระเทียมนะคะ กระเทียมจีนเม็ดใหญ่ๆค่ะ สามารถที่จะทำให้รสชาติของผักกาดแก้วเนี่ยเรามีรสชาติที่หอมอร่อยนะคะมาดูกันนะคะ เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากนะคะ มาดูกันค่ะ มีน้ำมันหอย น้ำตาลทราย น้ำปลานิดนึงหยดนิดเดียวพอนะคะมาดูกันนะคะครูตั๊กก็จะผัดให้เพื่อนๆดูค่ะ เปิดแก๊สค่ะ กระทะร้อนครูตั๊กก็จะใส่น้ำมันมะพร้าวนะคะ ผัดนะคะ มันจะได้หอม ใส่กระเทียมลงไปนะคะ ไฟมันร้อนแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปค่ะ กระเทียมคุณตั๊กเจตนาจะให้มันเป็นอย่างนี้นะคะ ใหญ่ๆแบบนี้แบบบุบๆพอนะคะ กระเทียมจีนมันจะหอมนะคะ ผัดนะคะ ครูไม่ให้มันละเอียดมาก ผัดผักกาดแก้วกระเทียมนะคะ มันก็จะ
สไตล์บ้านเรากระเทียมต้องเยอะ
สไตล์แบบ
อืม
หอมมากเลยนะคะ พอกระเทียมเหลืองหน่อยก็จะใส่ผักเลยนะคะ เอากระเทียมเหลืองๆแค่นี้ค่ะ
อืม
นี่แหละ กระเทียมมันเหลืองเรียบร้อยแล้วนะคุณตั๊กก็จะใส่ผักกาดแก้วนะคะ หอมเลยเห็นไหม
ผักกาดแก้วนี่มันสวยเนาะ แพงไหม
แพงหัวนี้50
แพ
บาทนะคะ
นี่หนึ่งหัวนะ
หนึ่งหัวเนี่ย50 บาท
แพงกว่ากะหล่ำปลีไหม
แพงกว่าค่ะ อันนี้เป็นของโครงการหลวงนะคะที่เราซื้อ
คือมาจากภาคเหนือใช่ไหม อืม รสชาติไม่เหมือนผัดกะหล่ำปลีนะฮะนี่ครูตั๊กผัดบ่อย
ไม่เหมือนมันจะกรอบนะคะ
ผมก็ทานบ่อย ทีแรกครูตั๊กบอกว่า ไม่ได้ถ่ายทำคลิปให้เพื่อนๆดูผมบอกนี่แหละ ง่ายๆดี
เอาง่ายๆดี พอผักยุบแล้วนะคะคุณตั๊กก็จะปรุงนะคะปรุงรสชาตินะคะ รสชาติของคุณตั๊กนะคะ ใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลครึ่งช้อนนะคะเป็นไฟแดง แล้วก็น้ำปลา นะคะ ช้อนหนึ่ง แล้วก็น้ำมันหอย หนึ่งช้อนเหมือนกันค่ะ ใส่แค่นี้นะคะเพราะว่าผักมันหวานอยู่แล้ว เสียดายมากเลย
คือปรุงก็ไม่มีอะไรเยอะ
ใช่ไม่แค่นี้
แต่อร่อย
ผักมันกรอบอยู่แล้วมันอร่อยอยู่แล้วผักอ่ะ ไม่ต้องใส่น้ำนะคะน้ำผักมันมีอยู่แล้วค่ะ
พี่โดชอบมากเมนูเนี้ย
เมนูนี้พี่โดชอบมากเลย คุณตั๊กก็ไม่ชิมนะคะ เพราะว่ากะได้พอดีแล้วไม่ชิมค่ะ
ผัดบ่อย
ผัดบ่อย
ช่วงนี้ช่วงเก็บตัวอยู่บ้านนี่ผัดกันบ่อยฮะ
กับข้าวคุณตั๊กไม่ชอบชิมอ่ะเพราะคุณตั๊กก็กะรสชาติมันก็โอเคอยู่แล้ว
เผ็ดไหม
โอเคเลย
ผักจะนิ่มจะนวล คุณตั๊กชอบปล่อยให้มันแห้งใช่ไหมให้มันแห้งสักหน่อย
ผัดก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ต้องไปตักใส่จานนะคะ สุกเรียบร้อยแล้ว เนี่ยผัดง่ายๆ สบายสบายทานและอร่อยรสชาติอร่อย
น้ำนี่เนี่ยน้ำหวานของผักนะเนี่ย
น้ำผักค่ะ ผัดผักกาดแก้วนะคะ กระเทียมนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายๆ สบายๆ สไตล์ ครูตั๊กนะคะ มาทานด้วยกันนะ FC นะ ลองดูเอาไปทำทานดูค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาทานกันค่ะ
ครับ เราจะ ทานอาหารเย็นกันฮะอาหารเย็นวันนี้เรามีแค่นี้ฮะ <laughs> นี่ขึ้นโต๊ะเรียบร้อย ผัดผักกาดแก้วกระเทียม พูดถูกไหมคุณ
ใช่
นี่ครับ แล้วก็วันนี้มี อันนี้อะไรครูตั๊ก
อันนี้มีลาบเห็ดค่ะ
ลาบเห็ดด้วยนะครับอยู่อีกคลิปหนึ่งนะฮะเพื่อนๆดูวิธีทำลาบเห็ดอีกคลิปหนึ่งพี่โดทานอะไร
เอามาม่าขาหมู
มาม่าขาหมู อ่ะชิม
ผักกาดแก้วดีกว่าเนาะ
ผักกาดแก้ว
อร่อย แก้วกระเทียม
นี่แล้วเพื่อนๆวันนั้นเพื่อนๆบอกว่าที่ไปซื้อครัวซองนะฮะ เพื่อนๆบอก มัน อะไรยังไงราคาแพงไหมก็ชิ้นหนึ่งประมาณ นี่ไงเปิดให้ดู ครัวซองนะถ้าเป็นครัวซองธรรมดาก็หน้าตาอย่างเงี้ยแต่ไม่มีอัลมอนด์ก็80กว่าบาทอันนี้ครัวซองอัลมอนด์ก็120กว่าบาท อันนี้ก็80กว่าบาทนะเรียกว่าอะไรไม่รู้ละแต่มันคล้ายๆครัวซอง แต่แป้งข้างในจะนุ่มๆกว่า นี่เปิดให้เพื่อนๆดู นี่ครับ นี่ ไปอีกรอบแล้วนะติดใจ <laughs> เพราะว่ามันซื้อง่าย นี่ครับเดี๋ยวมาชิมกันมาชิมกัน ผักกาดแก้ว น้ำน่าจะ
อร่อยมาก
หวาน น้ำผักกาดเนี่ยผมชอบกินมากเลย
หวาน
ตอนเย็นเนี่ยหาผัดผักอะไรมาทานเปล่าๆนะ น้ำหวาน หวานหวานจากผัก ผมก็ใส่น้ำตาลนิดเดียวนะน้ำตาลตัดรสเค็มนิดนึงเขา ชื่ออะไรล่ะชื่อเป็นภาษาอะไรล่ะเจมบูลองเจอรี่ เจอรี่ <laughs> นี่ครับเพื่อนๆมาทานกัน มื้อเย็นผมไม่ทานข้าวนะผมทานแค่นี้แหละ แล้วก็มีลาบเห็ดลาบเห็ดเป็นไงคุณ
เขาจะชิมเนี่ย มันบอกข้าวถ้าทางจะอร่อย
กรอบ อันนี้โดโด้ก็ชอบนะเดี๋ยวโดโด้กินมาม่า ขาหมูเสร็จ โดต้องหันมากินอันนี้แน่นอน
ลาบเห็ดอร่อย วันนี้พวกเรามื้อเย็นไม่ได้ทานเนื้อสัตว์เลย ทานแต่ผัก
ทานไข่
ไม่ใช่ทานแต่ผักนะ
อร่อยมากครับเพื่อนๆ ก็เป็นไอเดียนะครับ เผื่อใครจะไปทำทาน บางทีเก็บตัวอยู่บ้าน ทำทานเองบางทีกินอะไรแล้วมันเพลินนะ น้ำหนักขึ้นกันมั่งยังครูตั๊กนี่
น้ำหนักลด
ฮะลดหรือขึ้น
ก็ทานสองมื้อเอง ทานข้าวสองมื้อ มื้อเช้าตอน9 โมง 10 โมง แล้วก็มาทานมื้อบ่าย แค่นั้นนะ น้ำหนักลด3 กิโลนะ ไม่อ้วนหรอก
ขนาดโดบทุเรียนไป2 รอบ 3 รอบเนี่ยนะ
ก็ไม่ค่อยได้กินน้ำหวานเท่าไหร่อ่ะ
งวดนี้กินทุเรียนไปกี่รอบแล้ว3 รอบแล้วนะ3 รอบโดยิ้มโดยิ้มว่าแม่กินทุเรียน งั้นก็ ถ้าเป็นไอเดียนะครับเพื่อนๆครับ ลองทำทานกันที่บ้านอร่อยมาก อาหารสุขภาพ
ปิดคลิปให้หน่อยเดี๋ยววันนี้
ก็
คนชิมแล้ว
ขอบพระคุณนะครับเพื่อนๆที่มา ชมคลิปของช่องโดโด้พาเที่ยวนะให้ความรักความเมตตาช่องโดโด้พาเที่ยวนะครับ ช่วงนี้ ไม่มีคลิปพาเที่ยวนะ ผมก็มีการส่งในตอน end screen อ่ะก็จะใส่คลิป playlist หรืออะไรที่มันที่เราไปเที่ยวแล้วทำกับข้าวนอกสถานที่อะไรอย่างเงี้ย เพื่อนๆลองดูให้จบถึงตอนท้ายแล้วก็ ลองกดดูนะฮะไม่ว่าจะเป็นการ์ดที่มันจะขึ้นเตือนข้างบนหรือว่าเป็น end screen ที่ตอนจบ ก็ลองดูผมจะเอาคลิปเก่าๆก็ไม่เก่ามากอะที่ไปเที่ยวทริปต่างๆพอไปเที่ยวแล้วก็ทำกับข้าวบางทีชื่อคลิปมันก็เป็นรายการอาหารที่เราไปทำกับข้าวอะ
เรื่องจะไปแล้ว
แต่ว่ามันก็เป็นทำนอกสถานที่นะ เพื่อลองเข้าไปดูนะฮะมี FC ที่เข้ามาใหม่อาจจะยังไม่ได้ดูคลิปเก่าที่เราไปเที่ยวพากินพาเที่ยวนะ ตอนนี้พาไปเที่ยวไหนไม่ได้ไม่ใช่ว่าอะไรหรอกครับเราก็เกรงใจเขา บางทีเราไปต่างถิ่นคนถิ่นนั้นเขาก็กรุงเทพอ่ะผมอยู่กรุงเทพ เขาก็มองเห็นป้ายเห็นรถวิ่งเข้าไปป้ายกรุงเทพมหานครน้องแดงยิ่งชัดเจนเลยแดงโล่เลยเนี่ย เขาก็จะมองหน่อยนะเขาอาจจะไม่สบายใจ
ไม่มีแขกต้อนรับ
เพราะนั้นช่วงนี้ก็คลิปก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะ ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยครับ เพื่อนๆครับ สนับสนุน เสื้อโดโด้พาเที่ยวก็กดลิงก์ข้างล่างเข้ามานะครับ แล้วก็เข้ากลุ่มไลน์ติดต่อสั่งซื้อเสื้อโดโด้พาเที่ยวนี่วันนี้ครูตั๊กใส่มาเนี่ยนะฮะ
นี่ก็ตักใส่
ราคาเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ แล้วก็ปุ่มสมัคร รักน้องโดโด้เมตตาน้องโดโด้อยากจะสนับสนุนเป็นผู้สนับสนุนช่องโดโด้พาเที่ยวมีปุ่มสมัครลองเข้าไปดูแพ็กเกจนะครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับ เพื่อนๆครับครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโดครับสวัสดีครับก่อน
พี่โดสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ช่องโดโด้พาเที่ยวนะคะพ่อลูกจะกินตามสบายนะคะ
สบาย
FC ท่านใดนะคะ สนใจเสื้อนะคะ
นะ
ของช่องโดโด้พาเที่ยวนะคะ สามารถสั่งซื้อได้นะคะ250 บาทนะคะ แล้วก็ใส่สบายนะคะ ถ้า FC คนไหนสนใจสามารถสั่งได้นะคะค่ะ